สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ Mobile Guru Thailand by เช็คราคานะครับผม วันนี้เราก็มีมือถือรุ่นใหม่มารีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับ ส่วนวันนี้ก็เป็น i-mobile IQ XPRO สอง นะครับ เครื่องนี้ก็ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุปกรณ์ภายในเป็นยังไงบ้าง เปิดฝาใช่ไหม โฟม <laughs> ตัวเครื่องครับผม เขาใส่โฟมกันข้างหน้ามาด้วย อ่าพอดี อย่างแรกเลยนี่ ตัวนี้เป็นเสาอากาศนะครับผม เสาอากาศของดิจิตอลทีวี มันดูออกดูไฮโซมากเลย นะฮะ โอเค มีเคสแถมมาให้ด้วย ฟิล์มกันรอย นะครับ หูฟัง ใช้ได้นะครับ ที่ชาร์จ ยู เอส บี สติ๊กเกอร์ เอ้ย ไม่ใช่ครับผม อันนี้เป็น ที่ที่ตั้งโทรศัพท์ครับ ตั้งโทรศัพท์จากด้านหลัง นี่แปะแบบนี้ นะครับ อ่า ก็จะตั้งแบบนี้ คู่มือ แล้วก็ใบประกันนะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าดีไซน์เจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ดูแบบใกล้ๆกันดีกว่า ไปดูครับ เอาด้านหลังก่อนเลยนะครับ สีขาวสวยงามนะครับผม ฮะ กล้องฮะ กล้องขั้นเทพนะครับ สามสิบล้านเมกนะครับผม เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็มี แฟลชในตัวพร้อมนะครับ ดูด้านข้างครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่บางอยู่นะฮะ ปุ่มนะครับ เพิ่มลดเสียงล็อกหน้าจอนะครับ ที่ชาร์จก็อยู่ด้านล่างครับ พร้อมกับลำโพงนะฮะ ส่วนด้านนี้ที่ใส่ซิมนะครับ หน้าจอกันบ้าง มีกล้องหน้านะครับผม โอเค ปุ่มนี้เขามีสามปุ่มนะฮะ ปกติ อ่า คีนไป ฟ้าที่เสียบหูฟังครับ คร่าวๆครับ ดีไซน์ก็ประมาณนี้นะครับผม สวยใช่ไหมครับสำหรับดีไซน์เครื่องนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆ แล้วก็จุดเด่นกันบ้างครับว่าเครื่องนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ จุดเด่นเครื่องนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม อย่างนะครับ หนึ่ง กล้องมีความละเอียดในการถ่ายอยู่ที่ สามสิบ ล้านเมกะพิกเซล แล้วก็มี f รูรับแสงที่ หนึ่งจุดแปด โอเค เดี๋ยวเราไปดูรูปกันว่า รูปที่ถ่ายจากกล้องเนี่ยมีความชัดขนาดไหน ไปดูกันครับ สอง ดิจิตอลทีวี เครื่องนี้นะครับสามารถดูดิจิตอลทีวีได้ด้วยอ่าแล้วที่เจ๋งไปกว่านั้นคือนี่เสาอากาศเสาอากาศเขาดูไฮเทคดูไฮโซมากเลยนะครับเราใช้เสียบด้านบนปั๊บแล้วต่อหูฟังตรงนี้ได้เลยแล้วก็ดูได้อย่างสบายใจ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าชัดขนาดไหนโอเคครับเดี๋ยวเราก็มาดูดิจิตอลทีวีกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะก่อนอื่นก็มีนี่ ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกเป็นตัวขาตั้งทีวีนะครับก็จะแปะเข้าไปข้างหลังแบบนี้ นะครับมันจะมีเทปสองหน้าอยู่ แปะเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วเวลาใช้ก็กดตรงกลางปั๊บ ก็วางตั้งแบบนี้ ตั้งแบบนี้นะครับผม มันจะตั้งลักษณะประมาณนี้ อ่าเราไม่ต้องไปติดหรอก เครื่องจะได้ไม่เป็นรอย เดี๋ยวเราเอาขาตั้งผมมาตั้งไว้เฉยๆโอเค โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูดิจิตอลทีวีกันว่าเป็นไงนะครับผม เสียบเสาอากาศก่อนเลย นะครับเข้าเลย เห็นนะครับ ครับดูอะไรกันดี ไทย บี พี เอส แล้วกันครับง่ายๆ
แม่พัชรีคะ
โอ้ชัดนะครับผม
แม่พัชรีได้มีโอกาสเจอตัวเพื่อนที่พาลูกเราไปหรือยังคะ
เจอแล้วค่ะแต่เขาตอนนี้ก็ยังไม่ได้พูดคุยอะไรกับตัวเขาเลยค่ะ
ค่ะ
คือเจอเจอเขาแล้วค่ะ
โอ้ชัดมากเลยฮะ
ค่ะ
เอชดี
แต่ยังไม่ได้พูดคุยอะไรกับตัวเขา
ด้วย
ค่ะเขาเห็นหน้าเราแล้วเขามีท่าทีเสียใจอะไรบ้างไหมคะมีความรู้สึกออกมาไหมคะ
ไม่ค่ะเฉยๆค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ทำทำเฉยๆมากเลยค่ะ
ทำเฉยๆมากทั้งทั้งที่
ไม่มีการแบบ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูช่องอื่นอีกสักช่องหนึ่ง เอาไว้ทีวีก็ได้ครับ อ้าว Workpoint ดีกว่า นี่ นี่ครับขยายขยายเต็มจอเลยด้วย ฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้า เพราะผมว่าเขาทำระบบดิจิตอลทีวีออกมาได้ดีนะ ชัดด้วยแล้วก็โปรแกรมดูใช้ง่าย โอเค พอแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาลอง test เล่นเกมกันหน่อยนะครับผม นี่ครับ มินเนี่ยนลั่นครับ อ่า คือผมไม่เคยเล่นอะเล่นยังไงเดี๋ยวนะ อ๋ออย่างนี้ โอเคผมมาแล้ว ผมนึกว่าเป็นไอเทมให้เก็บ <laughs> โอเคครับผม ใช้ได้ครับ สาม หน่วยความจำ เครื่องนี้นะครับ ถือว่าเป็นมือถือที่ให้หน่วยความจำมาเยอะมากเลย รอมอยู่ที่ สามสิบสอง จิก แรมอยู่ที่ สาม จิก ผมถือว่าเขาให้มาค่อนข้างเยอะมากนะ โอเค จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวมือถือเครื่องนี้นะครับ i-mobile IQ XPRO สอง เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าผมจะหามือถือรุ่นใหม่มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ i-mobile ที่ส่งเครื่องมาให้เราเทสกัน แล้วก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูกันจนจบ แล้วก็ยังติดตามชมกันอยู่นะครับผม ก็ถ้าเกิดสนใจอยากจะ Subscribe หรือว่ากดไลค์ก็ด้านล่างนะครับ สองเว็บไซต์ด้านล่างเลยที่ Facebook ของเรา นะครับผมก็วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม บ๊ายบายครับ